หากใครที่กำลังมองหาที่พักบนม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีวิวสวยๆ ได้เห็นธรรมชาติและทิวเขาพวกเราขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ บ้านท่าจันเป็นบ้านกล่องทรงสี่เหลี่ยมมีอ่างอาบน้ำ
แล้วที่สำคัญด้านหน้าเรานะไม่มีอะไรบดบังเลยเพื่อน
อยู่แบบนี้เล
แล้วอ่างอาบน้ำของเรานะก็ยังเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นอีกด้วย
ย
มีพื้นที่หน้าห้องให้ชมวิวตอนเช้าและปาร์ตี้มื้อเย็นในราคาเพียงแค่ 1,500 บาท แต่ก่อนที่จะเข้าที่พักนะคะ พวกเราก็ขอแวะไปทานข้าวริมน้ำตกแม่สา และไปนั่งชิลรับลมชมวิวสวยๆกันต่อที่ภูวินคาเฟ่
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
แล้วเราก็เพิ่งสอบถามมาเมื่อกี้นี้ว่าที่พักของภูวินคาเฟ่เนี่ยคือโซนไหน
ตรงไหนคะ
นี่
ที่นี่เป็นทั้งที่พัก คาเฟ่สวนดอกไม้ แถมยังมีน้องแกะตัวจิ๋วไว้คอยส่งเสียงเรียกเราอีกด้วยค่ะ บอกได้เลยนะคะ ว่าการมาเที่ยวม่อนแจ่มครั้งนี้ เป็นอีกครั้งที่ทำให้เราตกหลุมรักที่นี่ค่ะ แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปชมคลิปนะคะ ก็ขอฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปชมคลิปกันเลย
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ม่อนแจ่มแล้วนะคะ ทุกคนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็เรามาอยู่กันที่ River Rock Cafe นะคะเราจะมาแวะกินข้าวก่อนที่จะเข้าที่พักกันโอเคปะเดี๋ยวไป นี่ทุกคนสวยมากดูดิ เป็นแบบน้ำตก คือตรงนี้เป็นน้ำตกแม่สา
ใช่
ก็ไหลลงมานี่ตามทางนี้เลย แล้วก็นี่ร้านเราอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกัน เราก็สั่งอาหารมาแล้วนะคะทุกคนนี่เราสั่งมา3อย่างนะคะ ก็มีไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟนะคะ แล้วก็พะแนงหมู แล้วก็ส้มตำปูปลาร้านะคะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครเป็นคนแบบภาคกลางแบบเราเนาะรสชาติแต่ละอย่างจะไม่เหมือนบ้านเราเลย แล้วก็วิวดี
อ่า
บรรยากาศในร้านก็คือดีมูดดีมากๆเลยเนาะ
แบบเรานั่งกินอ่ะน้อยร้านนะที่แบบนั่งกินแล้วก็เป็นน้ำตกแล้วน้ำตกนี่ก็คือน้ำตกธรรมชาติด้วยเพื่อน
ก็ถ้าใครดูแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถลองมาแวะได้ลองมาชิมกันได้ แล้วก็ถ้าใครเคยชิมแล้วสั่งอะไรหรือแบบรสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอทานข้าวก่อนละกัน
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ภูอินคาเฟ่นะคะทุกคนนี่วิวสวยมากที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่แล้วก็มีที่พักด้วยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารก่อนแล้วกัน
แต่ว่าก่อนจะสั่งอาหารนะ เดี๋ยวขอพาเพื่อนๆไปชมวิวแป๊บหนึ่งดีกว่า ดูเพื่อนๆตรงนี้นะ ก็จะเป็นที่พักนะของดอยนู่นดอยนี่เยอะแยะไปหมดเลย
ไม่รู้นะว่าชื่ออะไรอ่ะ
เออ แล้วก็แบบสีเขียวๆโล่งมากๆ นี่เห็นเนินตรงนี้ไหม
อะไรอ่ะ
เป็นลานกางเต็นท์สามารถได้แต่ก็เดินเหนื่อยหน่อย
ใช่หรอ ไม่ใช่
แดดเริ่มมาแล้วไปสั่งก่อนดีกว่า เราไปหาที่นั่งกัน
นั่งไหนดี ไม่ร้อนเนาะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคนนี่มีทั้งของคาวของหวานและขนม
น่ากินมากๆ
นี่ภูวินคาเฟ่นะคะแล้วก็ที่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่คาเฟ่เนาะ
แล้วเราก็เพิ่งสอบถามมาเมื่อกี้นี้ว่าที่พักของภูวินคาเฟ่เนี่ยคือโซนไหนตรงไหนนะครับ
ตรงไหนคะ
นี่ทั้งหมดเลยใช่ทั้งหมดเลยเยอะนะเนี่ยตรงนี้แล้วก็วิวจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนจะอยู่ในโถงช่วงคาเฟ่ตรงนี้เลยเพื่อน
ข้างหลังทั้งหมดนี้เลย เนาะ เป็นช่วงช่องลมช่องเขา
แล้วก็ลมดีด้วย
แล้วก็เนี่ยข้างล่างแต่ว่าดอกไม้มันยังไม่โตอ่ะยังไม่บานเนาะถ้าบานน่าจะสวยมากๆเลย
ใช่ สวยเลยข้างล่าง แล้วก็ข้างล่างของภูวินคาเฟ่ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะ
เหมือนแพะ
เป็นฟาร์มแกะเล็กๆเป็นแพะอะไรประมาณเนี้ย เราอยู่ตรงเนี้ยเราได้ยินเสียงแพะอยู่เพื่อน อากาศดีมากเลยตรงนี้
อากาศเย็นด้วยแล้วก็อันนี้เราอยู่กันที่เขาจะเป็นเหมือน
ใช่ จะเป็นโซน
ที่นั่งทานอาหารเนาะ
ที่แยกออกมาทีหนึ่ง
ใช่แล้วก็มีข้างบนเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปนะคะ
นะครับ นู้นคาเฟ่จะอยู่ข้างบน แล้วที่น้องหมิวเดินไปถ่ายรูปเมื่อกี้ก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็วันนี้เราได้สั่งอาหารอะไรมามั่ง
นี่วันนี้สตรอเบอรี่นมสดนะคะ
ราคาเท่าไหร่
สตรอเบอรี่นมสดปั่น95 บาทนะคะแล้วก็ขนมปังเนยนม60นะคะ2แผ่นเนาะแล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่า125 บาท
ราคาดีเลยนะครับโหแต่ว่าคุ้มค่ามากๆกับวิวแบบนี้
ใช่วิวดีแล้วก็อากาศตอนนี้กำลังเย็นอ่ะ
เนาะ กำลังเย็นสบายเลย ก็เดี๋ยวหลังจากที่เรากินเสร็จเดี๋ยวก็จะเข้าที่พักละ
ค่ะ
นะครับ โอเค
โอเค กินก่อน
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야. 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 그대에게 초콜릿이 어울려.
จ๊ะเอ๋ นี่ค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคน
เราที่พักของเราชื่อว่า
บ้านท่าจันนะคะ แล้วที่เราอยู่ก็คือเป็นหลังที่แบบ secret มากๆเลย เพราะว่ามีแค่2หลังเท่านั้นนะคะเนาะมา แล้วเราก็ได้มาแล้ว1หลังมาดูกันไป
เริ่มจากตรงนี้เลยดีกว่า
ก็มีถังขยะนะคะ มีโต๊ะนะคะ แล้วก็มีเบาะเอาไว้สำหรับแบบนั่งกินหมูกระทะเนาะ
อ่า
แล้วก็มี อ่างอาบน้ำนะคะทุกคนพร้อมกับวิว
ว้าว แบบนี้เลยเพื่อน
แบบนี้เล
แล้วอ่างอาบน้ำของเรานะก็ยังเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นอีกด้วยนะ
ย ใช่ มาดู ต้องดูวิวให้มันแบบชัดเจนนี่
ว้าว
วิวแบบนี้กว้างๆอย่างนี้เลย
เรียกว่าวิวพาโนรามาดีกว่า
ใช
แล้วที่สำคัญด้านหน้าเรานะไม่มีอะไรบดบังเลยเพื่อนๆตรงนี้โล่งๆเลยนะครับ
่ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนของเรานะคะ เป็นห้องกระจกนะ มาเข้าห้องกันนาย เข้ามานะคะ ก็จะเจอโซฟานะคะ มีโซฟาให้1ตัวนะคะ มีพัดลมแอร์นะคะ แล้วก็พัดลมปกติเนาะ แล้วก็อันนี้ก็สามารถทานได้
ใช่
มีน้ำเปล่า มีกาแฟนะคะ แล้วก็มีกาต้มน้ำนะคะ ตรงนี้เตียงนอนจะเป็นขนาดแบบไซส์ผู้หญิงอะ
ใช่ประมาณ 5 ฟุตได้ประมาณนั้น
เนาะ เป็น queen size นะคะ แล้วก็พอเปิดม่านออกปุ๊บก็จะได้เห็นวิวแบบนี้เลย
ว้าว
กว้างๆอย่างนี้เลย เพราะว่าเนี่ย
ดูวิวดิวิวเหมือนภาพวาดอีกแล้วอ่ะคือสวยมากเลยนะ
ใช่วิวสวยมาก แล้วก็ถ้าฝนตกมีทะเลหมอกปังๆ ก็คือข้างหน้าก็คือเป็นแบบทะเลหมอกเลย
ใช่
นะคะ แต่ว่าต้องมาลุ้นกันว่าเราจะเจอไหม ทะเลหมอกอะเนาะ ในห้องนะคะก็จะขนาดแบบกระทัดรัดนิดนึงเนาะ
ไม่ใหญ่มากกำลังดีเรียกว่ากำลังดีดีกว่าเพื่อน
ใช่ นะคะ มาต่อไปห้องน้ำนะคะ ห้องเราจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ดึง น
นี่ ห้องน้ำกว้างนะเนี่ย ดูดิ
อุ้ยห้องน้ำกว้างมากเลย
ใช่
ยาวเท่าห้องเลยนะดูดิเพื่อนห้องน้ำ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีโถ มีที่แขวน่ผ้า
ใช
มีกระดาษทิชชู่ให้นะคะ แล้วก็มีกระจกพร้อมกับอ่างนะคะ
แล้วเครื่องทำน้ำอุ่นของเราก็ไม่ต้องห่วงจะมีพัดลมดูดอากาศนะอยู่ข้างบนแบบดูดกลิ่นแก๊สออกไปข้างนอกเลยเพื่อน
ใช่ ใช่
ข้อดีคือตรงนี้นะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็สะอาดสะอ้านโอเคอยู่นะ แล้วก็ห้องเรามีที่นั่งข้างหน้าด้วย ชมวิวได้
นั่งตรงไหน
นี่ นี่ ลงไปที่แบบเป็นระเบียง ชมวิวถ่ายรูปได้นะคะ
วิวดีมากอะนะ เรียกว่าวิวดีมากเลยดีกว่าตรงนี้เพราะว่าเราสองคนอะเวลาเลือกห้องอะจะพยายามเลือกที่แบบว่าไม่ติดหลังคาใคร
ตอนนี้แดดมา
แต่ถ้าติดก็คือแบบแค่นี้พอ
ใช
ต้องให้เตี้ยก่ว่าเราแล้วก็แบบถึงเฉียงออกแต่ถ้าตรงกลางของเรานี่แบบไม่มีเลยแล้วภูเขาก็แบบโอ้โหสวยมากตรงนี้นะครับ
ใช่ ก็ตอนเนี้ยเรามาถึงก็ประมาณแบบบ่ายเท่าไหร่อะ 3 โมงแล้วมั้ง
ใช่แดดก็ยังแรงอยู่
เนาะ ใช่ ตอนนี้ก็แดดกำลังแรงเลยนะคะ เดี๋ยวงั้นพักผ่อนก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเจออีกทีหนึ่งตอนเย็น ก็จะเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆ เผื่อมีอะไรนะคะ โอเคค่ะ ไป พักผ่อน
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 야야야야 내 맘을 고백하려고 다 왜 그러냐고 내 너 때문에.
Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a fall. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide.
ตื่นทีสมืดใช่
ตื่นแล้ว <chuckles> ตื่นแล้วคิดว่าเช้า <chuckles>
เช้าอะไร
เออ
เพิ่งจะ6:30
<sighs> อากาศเย็นอะ ก็ตอนนี้นะคะ 6:30ใช่ปะ
ประมาณทุ่มแหละจะทุ่มละ
ก็ไม่มีอะไร ก่อนที่จะมาเจอกันมื้อเย็นเนาะ พาทุกคนมาดูบรรยากาศของที่นี่กันบ้างนะ
โอ้ยบรรยากาศดีมากอะคืออากาศมันเย็นดีอะอารมณ์เหมือนที่เราไปแบบภูทับเบิกเลยนะ
ใช่ใช่
อารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าคนที่ไม่ชอบแบบลมที่มันกรรโชกแรงอะ แนะนำที่นี่
น่าจะใช่ น่าจะเหมาะกับเชียงใหม่เพราะว่าภูทับเบิกอะลมจะแรง
อ่า
แต่ที่นี่คือ
โหย เงียบสงบ
ไม่ว่าจะตอนไหนอะก็ไม่ได้มีลมมากขนาดนั้น แล้วก็
ลมมันแค่เอื่อยๆเบาๆประมาณนั้นนะ
ใช่ แล้วก็ในช่วงกลางวันเชียงใหม่ก็ยังเย็นอะ
ใช่ข้างบนเนี่ยจริงๆพื้นฐานนะเรียกว่าเบสิกของการใครที่จะเริ่มต้นเที่ยวเขาเที่ยวอะไรแนะนำเลยม่อนแจ่ม
เนาะ ค่ะ อืม อืม
เดินทางง่ายสะดวกที่พักหาง่ายสะดวกสบายคนที่แบบรักความสะดวกสบายเป็นหลักดีกว่าประมาณนั้นนะครับ
อืม แล้วก็นี่วิวข้างหน้าเรานะคะเหมือนดาวบนดินเลยเนาะ
อืม ใช่ เฮ้ย
แต่อันเนี้ยที่มืดๆอันเนี้ยคือภูเขาไง
โอ้ยเสียงเริ่มสั่นแล้ว อันนั้นหนูมาอยู่ฝั่งนี้ดิเดี๋ยวเพื่อนดูฝั่งนี้หน่อย
หนาว นี่ ฝั่งนี้เขากินหมูกระทะกันอยู่
ก็เราก็จะเป็นแบบที่พักที่อยู่บนเขาที่เราบินโดรนไปเมื่อตอนเย็นนี้
อือฮึค่ะ
นะครับ โอ้ยหนาวอะเนี่ยอากาศดีจริงๆม่อนแจ่มอ่ะเรามาเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ใช่
นะครับแล้วก็ถ้ามาเชียงใหม่ทีไรก็นึกถึงม่อนแจ่มทุกที
อืม หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยไปเชียงใหม่ม่อนแจ่มอีกแล้วม่อนแจ่มอีกแล้วแต่จริงๆอะเราไปอะเราไม่ได้ไปนอนในที่เดิมๆ
ใช่
อาจจะเป็นในม่อนแจ่มก็จริงแต่ว่าเราก็ย้าย location เพื่อให้เพื่อนๆที่เพิ่งจะผ่านมาเห็นคลิปเราอะก็จะได้เป็นตัวเลือกว่าเอ้ยถ้ามาเชียงใหม่มาม่อนแจ่มหรือไปที่อื่นๆก็สามารถเลือกได้
แล้วเราก็จะหาที่แบบดีๆถูกๆแล้วก็วิวดีๆ
ใช
ยิ่งแบบ
่
เราเป็นคนแบบชอบวิวโล่งๆด้วยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ราคาดีด้วย
อืม ใช่ค่ะ
หลายๆคนคิดว่าเราอยู่ที่ราชบุรีโอ้ราชบุรีสวนผึ้งแค่นี้เองขับรถแค่ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วสถานที่เที่ยวราชบุรีจริงๆเราก็คิดอย่างนั้นแต่พออิจฉาคนเชียงใหม่เลยนะขับรถจากตัวเมืองเชียงใหม่ขึ้นม่อนแจ่มประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว
อืม ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความรู้สึกเราไปถ้าเป็น FC ช่องเราจริงๆ ก็มักจะเม้นว่าไปภูทับเบิกอีกแล้วเหรอ ไปเขาค้ออีกแล้วเหรอ เพราะว่าเราไปกันบ่อยมากๆในแต่ละปีเนาะ แต่ว่าเชียงใหม่เราจะมาแบบอ่ะครั้งเนี้ยคือเราเว้น2ปีครั้งหนึ่งหรือปีละครั้งประมาณนี้ แต่ความรู้สึกและบรรยากาศอะมันแตกต่างกันนะคะเฮ้ยดีอะ
ใช่ ดูดิเพื่อนบรรยากาศดีมาก
ดีมาก
ชอบ
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่แบบมันเป็น private แต่มันไม่เหงาเข้าใจไหม
อืม
<laughs> มันไม่เหงา
เออใช่
แบบบางทีมันมีคนนู้นคนนี้แบบคุยกันนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่เหงาอ่ะ
เออ หิวแล้วอ่ะได้กินหมูกระทะหิวแล้วเนี่ย <laughs> ท้องร้องเลย
แต่ครั้งนี้เราไม่ได้สั่งหมูกระทะจากทางที่พักนะ
อืม
เพราะว่าวัตถุดิบของเราเหลือเยอะมาก
ใช่
ก็สั่งจาก ที่พักนู้นรีสอร์ทนู้นรีสอร์ทนี้แล้วมันเหลือแล้วเราก็เอามาสุ่มๆไว้ใช่ไหม
อืม ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวไปเตรียมมื้อเย็นกันดีกว่าค่ะ
หมูกระทะเอ้ยไม่ใช่ดิ
ชาบู
ชาบู
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนชาบูเราเสร็จเรียบร้อยพร้อมทาน
วันนี้ไม่ต้องไปเสียตังค่าหมูกระทะ
ใช่
กับที่พักเลยนะวันนี้นะครับก็ประหยัดได้หลายร้อยเลย
เพราะว่า ทุกคนดูดิ มันเยอะมาก
อันนี้ที่เหลือจากทริปก่อนๆนะ
สองที่อ่ะสองที่พักอ่ะ
ใช่แล้วก็นี่น้ำจิ้มแล้วก็ไปซื้อหมูซื้อนี่กุ้งมาเพิ่มนะครับกับน้ำชาบูบอกได้เลยว่าซีเล่งมากวันนี้
ใช่ค่ะ คืออะไร
ไม่รู้อย่าซีเล่งเดี๋ยวโซลิงเดี๋ยวก่อน
โอเคก็เดี๋ยวเราก็จะปาร์ตี้ชาบูกันนะคะพร้อมกับบรรยากาศแบบนี้เลย
ว้าว หนาวมาก
อากาศเย็นแล้วชอบ
ใช่ ไปกินกันกินกัน
กินหมูกระทะเอ้ยชาบูกันค่ะทุกคน
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, Stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
มื้อเช้ามาเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนนี่เราได้มื้อเช้ามานะคะ เมื่อกี้เลย
พี่เขามาเคาะห้องตั้งนาน
เคาะประมาณ 45 นาทีเราคิดว่าแบบมีคนมาซ่อมของ
ใช่เพราะว่าข้างๆที่พักของเราจะมีเต็นท์โดมอยู่เหมือนกำลังทำอยู่เสียงก็ป๊อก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 คิดว่าพี่เขาซ่อมแล้วก็มันนอนอยู่ไม่ได้สนใจที่ไหนได้
ใช่ เกือบอดกินไงเนาะ มื้อเช้านะคะที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟมาเป็นข้าวต้มหมูนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมด้วย
อืม น่ากินมากๆนะดูดิ
ใช่
ว้าว
แล้วก็ไข่นะคะคนละใบเนาะแล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีเป็นกาแฟโอวัลตินวางไว้ให้ในห้องอยู่แล้วนะคะ สามารถชงกินได้เลยเนาะเรามานั่งกินกัน เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเรามานั่งกินกันอยู่ในซอกหลืบคือจริงๆตรงนี้มันเป็นทาง แล้วข้างหลังตรงนี้คือห้องนอน
อืม
สามารถไปนั่งกินหน้าห้องได้ชมวิวสวยๆได้นะคะ แต่ว่าที่มานั่งตรงเนี้ยเพราะว่า <laughs> เมื่อกี้แดดมันออกไง
พระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเราแล้วก็จะตกฝั่งขวา ประมาณนั้นนะครับ
อุ้ยหมอกหมอกหมอกมีหมอกด้วยหมอกตรงปลายเขา
มีหมอกด้วยเหรอ ว้าวดูบรรยากาศด้านหน้าเพื่อน ตอนนี้หมอกปลายเขาก็เริ่มมาแล้วนะครับ อากาศดีมากเลย
กินมื้อเช้าก่อนนะคะทุกคน มากินข้าวกันค่ะ
วันนี้ไม่มีเธอยังเคยต่างไปจากวันนั้นที่มีเธอนั้นอยู่ข้างกัน และตอนนี้ฉันยังไม่มีความสุขใดก็เข้าใจ ลาน้อยว่ายวนในตัวสวยยิ่งมองยิ่งคิดถึงตอนนั้นเธอยิ้มจึงสวยงามแต่วันนี้เธอนั้นคงไม่กลับมาก็เข้าใจ เธอทำให้โลกดูเงียบเหงา จนโลกใบนี้ยังมีเรื่องราว
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เก็บของเตรียมตัวเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่บรรยากาศดูดิ ส่งท้ายก่อนที่เราจะเดินทางกลับ
ใช่แล้วนี่พอเรากำลังกลับปุ๊บเป็นไงล่ะหมอกมาเลย
หมอกมาเลย
อืม
อากาศดีมากดีมากจริงๆนะคะ ถ้าใครมาเชียงใหม่เนาะอยากได้ห้องพักดีๆ ราคาดีๆนะคะ ก็ติดต่อได้นะคะที่บ้านท่าจันนะคะ ลองเลือกดูก่อนเพราะว่าที่เนี่ยราคาแบบ 1,000 1,200 1,500 ราคาดีมากๆเลยนะคะ
ห้องที่เราอยู่นี่ราคาเท่าไหร่
ห้องที่เราพักนะคะ ราคา 1,500 บาทค่ะ
อ่า
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่พักที่นี่เนาะไม่ได้มีแค่บ้านกล่องนะคะ แต่ว่ามีบ้านอีกหลายหลังนะคะ แต่ว่าบ้านกล่องเนี่ยมีเฉพาะแค่2หลังเท่านั้น
ใช่ แค่สองหลังเท่านั้น
เพื่อนๆจองให้ทันนะคะ
แล้วก็บ้านกล่องเนี้ยนะข้อดีคือรถสามารถถอยท้ายถึงเลยสมมุติใครจะโหลดของอ่ะเราไม่ต้องยกบางที่มันต้องเดินไกลไงอันนี้จะง่ายเลย
ใช่
นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจที่พักบ้านท่าจันไว้ที่ใต้คลิปนะคะ
ครับผมส่วนตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกันต่อแล้ว
ค่ะ
นะขอฝากทุกคนก็ไป
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวนะคะ มี TikTok แล้วก็ Facebook Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวเหมือนกันค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราติดตามในตอนต่อไปแล้วกันนะครับว่าเราจะพาทุกเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกัน
โอเคค่ะ ค่ะ
โอเค ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เก็บวันดีๆที่เคยมีกันเก็บวันดีๆที่เคยเดินตามฝันเก็บวันดีๆที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน